สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์นาหอคำ ผู้ใหญ่บ้านบ้านไทยเจริญหมู่ สิบเอ็ด ตำบลหอคำครับ ก็คือหน้าที่หลักด่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ เจ็ด วันอันตรายก็คือเราอำนวยความสะดวก และก็บริการประชาชนเรื่องการสัญจร เรื่องเมาไม่ขับ แล้วก็ คนที่จะเข้ามาในชุมชนในหมู่บ้าน เราก็จะสกรีนคัดกรอง สอบสอบประวัติ เส้นทางการเดินทางว่าพบปะใครไปไหนมาไหนบ้างเพื่ออยู่ในสถานการณ์โรคติดต่อโควิด ก็ต้องเฝ้าระวังเพื่อที่จะช่วยชาติอีกทางหนึ่งลดปัญหาการติดเชื้อจากโควิดครับผม